นวัตกรรมน้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติ สภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ การนำความคิดหรือวิธีการหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่ไม่เคยใช้มาก่อน หรือพัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่เดิม เสนอผ่านความคิดเห็น ความเห็นชอบจากสภาเกษตรกรจังหวัด เพื่อริเริ่มในการนำไปแก้ปัญหา และพัฒนาภาคการเกษตร จากการประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิรศักดิ์ ติ๋วปุล หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ ได้ขอให้ที่ประชุมพิจารณาพร้อมทั้งนำเสนอ และคัดเลือกนวัตกรรมดีเด่นของสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ โดยนายสมศักดิ์แก้วเกิด สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ ได้นำเสนอนวัตกรรมน้ำมันปาล์มแดงของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กระบี่น้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติ มติที่ประชุมเห็นชอบให้ดำเนินการตามเสนอ ภายใต้แบรนด์ปาล์มโมทีน ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กระบี่น้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติ สถานที่ตั้งหมู่ที่สอง ตำบลอ่าวลึกเหนือ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระบี่น้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติ ดำเนินการโดยนางสาววิชุดารุ่งรังสี และนายอธิราชดำดี ด้วยสถานการณ์ราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำ และมีความผันผวนตลอดทั้งปี เกษตรกรประสบปัญหาราคาตกต่ำมาโดยตลอด สภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ ร่วมกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระบี่น้ำมันปาล์มแดงธรรมชาติ ได้มีแนวคิดในการต่อยอดพัฒนาจากน้ำมันปาล์มดิบ ซึ่งประสบปัญหาราคา โดยการศึกษาค้นคว้าข้อมูลถึงประโยชน์ของน้ำมันปาล์มแดงด้านอาหาร จนได้ตกผลึกเป็นน้ำมันปาล์มแดง ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ และสามารถต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มได้ และสามารถช่วยเหลือเกษตรกร สร้างเศรษฐกิจในชุมชนให้ดีขึ้นได้ด้วย โดยการมีส่วนร่วมในกระบวนการผลิตของเกษตรกรในชุมชน และสามารถขยายผลเพื่อเกิดประโยชน์แก่เกษตรกรชาวสวนปาล์มในพื้นที่อื่นได้ น้ำมันปาล์มแดงหรือปาล์มโมทีน เป็นอาหารเพื่อสุขภาพและความงามจากปาล์มน้ำมัน โดยการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปาล์มน้ำมัน ให้เป็นสุดยอดอาหาร เป็นซุปเปอร์ฟู้ดจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นสินค้าตัวใหม่ที่มีคุณค่าต่อร่างกาย ปราศจากสารเคมีและสิ่งเจือปนต่างๆ กำลังได้รับความนิยมจากผู้ที่รักสุขภาพในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพ และกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศประโยชน์ของน้ำมันปาล์มแดงเหมาะกับการทำอาหารที่มีสีสัน เนื่องจากสีแดงของน้ำมันเป็นแหล่งของสารอาหาร สารแคโรทีนอยด์ เช่นเดียวกับมะเขือเทศ และแครอท ซึ่งในน้ำมันปาล์มแดงมีมากกว่า และมีคุณประโยชน์เช่น ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดการขาดวิตามิน เอ มีสารแคโรทีนอยด์ มีสารเบต้าแคโรทีน การขยายผลและการเผยแพร่นวัตกรรมน้ำมันปาล์มแดงสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ จัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ และบรรยายนวัตกรรมในงานปาล์มแม็ก สองพันยี่สิบ ณ จังหวัดสงขลา ในหัวข้อ มหัศจรรย์น้ำมันปาล์ม คุณค่าและความยั่งยืนของปาล์มน้ำมัน และภาพรวมเศรษฐกิจปาล์มน้ำมันของไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยคุณอธิราชดันดี ขยายผลโดยการส่งเสริมการขายในตลาดออนไลน์ ผ่านเพจ Shopee เพจ Facebook และช่อง YouTube รายการสภากาแฟ ขยายผลโดยการบูรณาการร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกระบี่ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ การแปรรูปสินค้า การประชาสัมพันธ์โดยประธานสภาเกษตรกรจังหวัดกระบี่ นายพันศักดิ์จิตรัตน์ นำผลิตภัณฑ์น้ำมันปาล์มแดง ธรรมชาติ ปาล์มโมทีน ให้กับผู้ที่สนใจและรักสุขภาพทดลองดื่ม